แก๊งแม่ชีพันล้านโกยเงินวัดใส่วิกเที่ยวลั่นลาศีลก่อนเที่ยวพักร้อน2 วัน
ลาศีลไปก่อนค่ะลาศีล2 วันแม่ชีบังเอิญช่วงนั้นขายที่ดินแต่ที่กรุงเทพได้ก็เลยเอาปัจจัยส่วนตัวนะคะมาพาน้องๆแม่ชีไปพักผ่อนค่ะ
เที่ยวเสร็จกลับมานุ่งขาวห่มขาวเหมือนเดิมเป็นทริปพักผ่อนที่กวนชีเขาไปเป็นประจำทุกๆปีเพื่อคลายเครียดเวลาจะไปเที่ยวก็แต่งแฟชั่นเช่าพูลวิลล่าร้องคาราโอเกะสนุกสนานตามประสาสาวๆแถมยังมีสาวหล่อไปด้วยมุงมิ้งสุดๆ
แม่ชีไปเที่ยวทะเล แล้วก็ที่สำคัญมีทั้งแม่ชีไปคั่วกับทอมเนี่ยนะฮะ
ฟังแล้วชาวเน็ตก็อดถามไม่ได้สรุปแม่ชีคืออาชีพที่อยากจะลาพักร้อนวันไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะเนี่ยแบบนี้วันไหนอยากเที่ยวบาร์โฮสขึ้นมาก็คงลากิจไปได้ใช่ไหมล่ะ
ต่อไปนี้ใครเป็นชีวันไหนเครียดก็ไปลันลาคาราโอเกะได้เลยนะ เอาแม่ชีกมลทิพย์เป็นต้นแบบได้
งานนี้ก็ออกมาตอบแล้วว่าแม่ชีไม่ใช่นักบวชเป็นเพียงผู้ถือศีลปฏิบัติธรรมฉะนั้นลาพักร้อนเบรกศีลชั่วคราวไปดื่มด่ำกับชีวิตก็ย่อมได้ที่สำคัญชีขอหลวงพ่อแล้วแต่ที่มันคาใจก็คือการบวชเท่ากับดับทุกข์แต่ชียังเครียดอยู่ก็แปลว่าผ้าขาวและวัดไม่ได้ช่วยอะไรเลยใช่ไหมด้านแพรรี่อดีตพระดังก็เล่าถึงประสบการณ์ที่เคยอยู่วัดมานานว่ากวนชีแต่ละวัดเขาไม่ธรรมดาเหมือนมาจับกลุ่มกันอาศัยวัดมากกว่า
เหมือนกลุ่มคนที่ไปอยู่กันไม่ได้แบบไปปฏิบัติธรรมอะแต่ไปอยู่เพื่อไปสร้างฐานอำนาจไปอยู่กันแล้วเป็นก๊กเป็นกวนโอ้ยทะเลาะกันทุกวัน
แถมพฤติกรรมของชีวัดเกตุมก็ยังไม่หมดแค่นี้เพราะเพจดังอย่าง CSILA ที่นอกจากจะเผยแพร่ทริปกระลอกข่าวพักร้อนแล้วยังได้เล่าถึงวีรกรรมของชีสองพี่น้องที่วางอำนาจกุมวัดเหนือพระบริหารวัดตามลำพังไม่มีไวยาวัจกรไม่มีคณะกรรมการคอยตรวจสอบครอบครองที่ดินนับพันไร่บางแปลงเป็นชื่อของแม่ชีทั้งสองยอดกฐินแต่ละปีเกือบ100 ล้านเลยทีเดียวแต่ฝั่งแม่ชีก็โต้ว่าที่ดินที่เป็นชื่อของตนเองติดวัดนั้นเป็นเงินที่ซื้อมาด้วยเงินส่วนตัวและตั้งใจจะถวายวัดแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเพียงแค่ระบุเอาไว้ในพินัยกรรมส่วนที่ดินก็มีเพียง6 ไร่ไม่ใช่100 ไร่แบบที่ถูกกล่าวอ้าง
ตรวจสอบได้ค่ะไม่จริงเลยค่ะมีแต่แม่ชีนะถวายที่ให้หลวงพ่อแล้วหลวงพ่อรับไม่ได้แต่ยังเป็นชื่อแม่ชีอยู่
ซึ่งก่อนจะมาบวชชีเมื่อปี 58 แม่ชีสองพี่น้องก็ถือว่าร่ำรวยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมาก่อนทุกวันนี้ก็ยังทำอสังหาริมทรัพย์มีห้องปล่อยเช่ามากมายแต่ที่บวชเพราะปงและคิดว่าเงินทองเอาติดตัวไปพบหน้าไม่ได้นั่นเอง
แล้วแม่ชีก็มีรายได้เนาะแม่ชีมีห้องให้เขาเช่าเนาะแม่ชีมีรายได้แม่ชีไม่เอาเบียดบังวัดหรอกค่ะ
ส่วนคนที่ออกมาแฉก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นอดีตชีวัดเดียวกันแต่ดันไม่กินเส้นจึงลาออกไปนั่นเองแต่ที่ชาวเน็ตงงก็คือชีบวชมานานเป็น10 ปียังพูดคำทำผิดจนนักข่าวต้องช่วยแก้ให้หลงลืมแบบนี้โน้ตเพลงที่ร้องทำไมจำแม่นนักละจ๊ะ
แม่ชีก็ไม่โต้ตอบเนาะเพราะว่าแม่ชีก็คิดว่าเวรย่อมไม่ได้ไม่ระงับด้วยการจองเวรเนาะก็เลยไม่อยากโต้ตอบอะค่ะ
เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวรถูกไหม
ไม่จองเวรใช่ค่ะ
อ่า
ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้วงการผ้าเหลืองผ้าขาวมีประเด็นให้จับตาไม่แพ้วงการบันเทิงเลยที่น่าเห็นใจสุดก็คงเป็นชาวบ้านที่ศรัทธา ยอมนำเงินไปถวายวัดไปซื้อวัตถุต่างๆมาบูชาหวังอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแต่ท้ายที่สุดวัดรวยชาวบ้านหมดตังค์พระชีอยู่สุขสบายบนกองเงินกองทองของชาวบ้านกลายเป็นพุทธธุรกิจไปเสียแล้วแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นทั้งหมดส่วนดีๆก็มีที่แน่ๆถ้าอยากดึงศรัทธาของคนไทยกลับมาให้ได้ก็ต้องจัดการกับกลุ่มไม่ดีให้หมดไปซะก่อนค่ะ